สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลไทยลีกเกมที่ 24 ประจำวันศุกร์ที่ 4 มีนาคมกันหน่อยดีกว่า ก็ปรากฏว่าเชียงใหม่ยูไนเต็ดเปิดบ้านเสมอกับชลบุรี FC ไป 1-1 เกมนี้เนี่ยเจ้าบ้านนำไปก่อน 1-0 จากจุดโทษของบิลโลซิมาฮะก่อนที่ทีมเยือนมาตีเสมอได้จากยูบุงซู นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้ของทั้งสองทีมเนี่ยชลบุรีขยับมาอยู่ที่ 4 ฮะหลังจากเก็บเพิ่มเป็น 37 คะแนน ส่วนเชียงใหม่ยูไนเต็ดก็ยังอยู่อันดับสุดท้ายอันดับที่ 16 มีอยู่ 14 คะแนนด้วยกัน ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดก็ยังคงเป็นอิฟสันเมโลและก็เฮมิลตันโซเลสที่ซัดไปคนละ 13 ประตู เดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมในวันเสาร์ที่ 5 มีนาคมก็จะมีประจวบเปิดบ้านเจอท่าเรือ ขอนแก่นเจอเชียงราย แบงคอกพบกับ BG แล้วก็บุรีรัมย์จะพบกับราชบุรี ส่วนวันอาทิตย์ที่ 6 มีนาคมก็จะมีสุพรรณเปิดบ้านเจอหนองบัว สมุทรปราการพบนครราชสีมา แล้วก็โปลิศเทโรจะเตะกับเมืองทองยูไนเต็ด